ระบบเทรดอัตโนมัติคืออะไร ระบบเทรดอัตโนมัติ หรือที่บางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า EA Expert Advisor Trading Bot หรือ Algorithmic Trading ก็คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อซื้อขายหุ้น ค่าเงิน Forex หรือสินทรัพย์อื่น ๆ ในตลาดการเงินแทนเราโดยอัตโนมัติ มันทำงานยังไง แทนที่เราจะต้องมานั่งเฝ้าจอตัดสินใจว่าจะซื้อเมื่อไหร่ขายเมื่อไหร่ระบบนี้จะทำหน้าที่เหล่านั้นแทนเราทั้งหมด โดยมันจะทำตามกฎเกณฑ์และเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ล่วงหน้าแป๊ะๆไม่ว่าจะเป็น วิเคราะห์ตลาด ดูข้อมูลราคา กราฟ หรือสัญญาณต่าง หาสัญญาณซื้อขาย เมื่อเจอเงื่อนไขที่ตรงกับที่เราตั้งไว้เช่นราคาขึ้นถึงจุดนี้ให้ซื้อหรือลงถึงจุดนั้นให้ขาย ส่งคำสั่งซื้อขาย ส่งคำสั่งตรงไปยังบริษัทโบรกเกอร์นายหน้าซื้อขายให้ทันที สรุปง่ายๆ คือเราไม่ต้องมานั่งเทรดเองโปรแกรมจะจัดการให้ทุกอย่างตามที่เราสั่งไว้ล่วงหน้า แล้วระบบเทรดอัตโนมัติดีกับเรายังไง 1. ตัดเรื่องอารมณ์ออกไป เวลาเราเทรดเองมักจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเช่นกลัวเมื่อขาดทุนโลภเมื่อได้กำไรเยอะ ซึ่งอารมณ์เหล่านี้มักทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย ระบบจะทำงานตามเหตุผลและกฎเกณฑ์ที่เราตั้งไว้เท่านั้น ไม่มีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้การซื้อขายเป็นไปตามแผนที่วางไว้ 100% 2. เร็วแรงไม่ต้องรอ คอมพิวเตอร์สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากพร้อมกันได้ในเวลาเสี้ยววินาทีต่างจากมนุษย์ที่ต้องใช้เวลาคิดและตัดสินใจทำให้ระบบจับโอกาสซื้อขายที่สำคัญได้ทันทีไม่พลาดจังหวะดีๆในตลาด 3. บางระบบมี AI ช่วยให้ฉลาดขึ้น ระบบสมัยใหม่บางตัวมีความสามารถพิเศษคือใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI เข้ามาช่วยให้มันเรียนรู้และปรับปรุงกลยุทธ์ของตัวเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันจะฉลาดขึ้นได้เองเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ตลาดที่เปลี่ยนไป 4. เทรดได้ 24 ชั่วโมง 5 วัน ตลาดการเงินบางแห่งเช่น Forex เปิดตลอด 24 ชั่วโมง 5 วันทำการ ซึ่งคนเราไม่สามารถเฝ้าจอได้ตลอดเวลา แต่ระบบเทรดอัตโนมัติทำได้ทำให้เราไม่พลาดโอกาสทำกำไรแม้ตอนที่เรากำลังหลับอยู่ 5. ข้อมูลแบบเรียลไทม์ ระบบสามารถประมวลผลข้อมูลราคาและตัวชี้วัดต่างๆ ได้ทันทีที่มันเกิดขึ้นทำให้ส่งคำสั่งซื้อขายได้ในเสี้ยววินาทีเมื่อเงื่อนไขตรงตามที่กำหนดช่วยให้เราได้ราคาที่ดีที่สุด 6. ปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับตลาด บางระบบเศร้าระบบที่ซับซ้อนบางระบบสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเทรดของตัวเองได้อัตโนมัติ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพตลาดที่แตกต่างกันเช่นตลาดที่กำลังเป็นเทรนด์ขาขึ้นลงหรือตลาดที่ราคาแกว่งตัวอยู่ในกรอบทำให้ระบบยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น 7. ช่วยจัดการความเสี่ยง ระบบมักจะมีการตั้งค่าสำหรับจัดการความเสี่ยงอยู่แล้วเช่นตั้งจุดตัดขาดทุน Stop Loss เพื่อจำกัดการขาดทุนหรือตั้งจุดทำกำไร Take Profit เพื่อล็อกกำไรเมื่อถึงเป้าหมายช่วยให้เราควบคุมความเสี่ยงได้ตามแผน 8. มีทีมงานคอยดูแล แม้จะเป็นระบบอัตโนมัติ แต่ก็ยังต้องการการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญทีมงานจะคอยตรวจสอบแก้ไขข้อผิดพลาดอัปเดตโปรแกรมและปรับปรุงระบบให้ทำงานได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพอยู่เสมอเพื่อให้เรามั่นใจว่าระบบจะทำงานได้ดี